ICTV ขอเสนอรายการ ใครที่มีหูให้เขาได้ยิน พบกับคำพยาน จี ทู จี ประสบการณ์กับพระเจ้า ประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณ และเรื่องเล่าปรากฏการณ์ในมิติสวรรค์จากทั่วโลก เติมไฟพระวิญญาณในชีวิตของคุณ เพื่อสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ดำเนินรายการโดยโรเบิร์ต แฮมมอนด์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการ จี ทู จี Glory to God ใครที่มีหูให้เขาได้ยิน ได้มาพบกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ผู้ที่แสวงหาพระองค์ ถ้อยคำพระองค์บอกว่า ขอและเจ้าจะได้รับ แสวงหาและเจ้าจะได้พบ เคาะและประตูก็จะเปิดให้กับเจ้า วันนี้เราได้พบคนหนึ่งนะครับ ที่ได้ขอกับพระองค์ ได้แสวงหากับพระองค์ และได้เคาะประตูกับพระองค์ คุณจุฬาจักสานนะครับ เขาจะมาเล่าถึงประสบการณ์ชีวิต และสิ่งที่พระเจ้าได้ทำให้กับเขา เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจจริงๆนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณจุฬาจักสานครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะฮะที่ได้มาร่วมในรายการ จี ทู จี นะ
ค่ะ
ก็ผมอยากจะถามคุณจุฬานิดนึงเนี่ยว่าเป็นคนเกิดที่กรุงเทพหรือเปล่าฮะหรือว่าเป็นคนต่างจังหวัดครับ
เป็นเกิดที่ต่างจังหวัดค่ะ เกิดที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เกิดที่สุรินทร์
เกิดมากับพ่อแม่ที่ครอบครัวทำอาชีพเป็นชาวนาค่ะ
ครับผม แล้วเรามีพี่น้องเยอะไหมครับ
มีพี่น้องทั้งหมดห้าคนค่ะ
แล้วเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
เป็นลูกคนที่สองค่ะ
เป็นลูกคนที่สองนะ แล้วเติบโตมากับพ่อแม่ตลอดเวลาหรือเปล่าเอ่อตลอดชีวิตหรือเปล่าฮะ อยู่กับพ่อแม่หรือเปล่าครับ
ก็ไม่ไม่ค่อยได้อยู่กับกับพ่อแม่ค่ะ ก็ตั้งแต่ชั้นอนุบาลตื่นมาก็ไม่เห็นพ่อแล้วค่ะ
เห็นบอกคุณพ่อเป็นคนติดเหล้าเหรอครับ
ค่ะ พ่อดื่มเหล้าเป็นเรื่องปกติค่ะ
อืม คนต่างจังหวัดนะ หรือว่าคนที่อยู่ทางอีสานนี่เห็นว่าดื่มเหล้ากันเยอะมากเลย
ค่ะ
นะครับ เอ่อแล้วก็เอ่อที่ที่บอกว่าครอบครัวนี้นะครับเป็นเป็นครอบครัวเป็นชาวนา
ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงขึ้นมาหรือเปล่าครับ
ก็ เท่าที่จำได้ก็คือตอนอยู่ปสามนี่พ่อกับแม่เป็นหนี้แล้วอยู่
อืม
สุรินทร์ไม่ได้ต้องไปทำงานใช้หนี้แล้วหนูก็อยู่กับน้องกันเองภาษาพี่น้องค่ะ
แปลว่าเป็นคนที่ดูแลน้องๆ
ค่ะ
แต่เรามีพี่สาวอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
และพี่สาวได้อยู่อยู่ด้วยนานไหมครับ
พี่สาวไม่ได้อยู่ด้วยค่ะพี่สาวเข้ากรุงเทพ จบปหกแล้วหนูตอนนั้นหนูยังอยู่ปหนึ่งอยู่เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลย
แปลว่าจุฬานี่ดูแลน้องมาตลอดเลยสิ
ค่ะแล้วก็มีน้องเขาก็เป็นเด็กดีเขาก็ช่วยเราด้วยค่ะ
แล้ว อ๋อครับผม และเรียนเรียนที่เอ่อสุรินทร์จนถึงอายุเท่าไหร่หรือว่าถึงชั้นอะไรครับ
ถึงชั้นมสองค่ะ
เราก็เราก็เรียนเรียนกศนมาจนจนถึงม หก
ค่ะ
นะแล้วเอ่อเห็นว่า ความสัมพันธ์นะฮะที่ที่มีกับคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็ตอนเด็กอะค่ะต้อง เล่าว่า คือคล้ายๆกับ เราถูกทิ้งมาตั้งแต่เด็กถูกทิ้งตั้งแต่เราจำความได้ตั้งแต่อยู่อนุบาล
อืม
แล้วก็เป็นลูกคนที่สองด้วยส่วนใหญ่พ่อกับแม่จะสนใจลูกคนที่หนึ่งกับคนสุดสุดท้องมากกว่าแล้วเราเป็นลูกคนกลาง
อืม ครับผม
แล้ว ทำให้เรา เป็นอาการอย่างหนึ่งที่เรียกว่าอาการขาดรัก
อืม
เรา กับพ่อก็ไม่เคยแสดงความรักที่ซาบซึ้งต่อกันเหมือนที่เราดูในหนังหรือว่าเห็นครอบครัวอื่นเขาเขาปฏิบัติต่อกัน
อืมอืม ค่ะ ครับผม
จะกลัวการเข้าใกล้พ่อของตัวเอง
จำคุณพ่อได้หรือเปล่าครับทุกวันนี้จำได้ใช่ไหมฮะ
จำได้ค่ะ
จำได้ใช่ไหมแล้วก็เอ่อการใช้ชีวิตกับคุณพ่อเนี่ยก็ยังจำได้เป็นว่าว่าใช้ชีวิตมาด้วยกันอะไรอย่างนี้ยังอันนี้ยังจำได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ยังพอจำได้ บางช่วงเพราะว่า ช่วงที่แค่ถึงชั้นปสามนี่ก็แยกกันอยู่แล้วค่ะก็อยู่กับน้องตามประสาเด็ก
อืม อืม
ก็ช่วยเหลือกันเองเดินไปโรงเรียนกันเองขนขวายเรียนหนังสือกันเองค่ะ ก็เลย ทำให้ จิตใจเราตอนนั้น แล้วเกิดที่สุรินทร์สุรินทร์เชื่อเรื่องผีสางนางไม้เทวดาเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
แล้วตอนกลางคืนเรานอนกันประสาเด็ก
ครับผม
นอนด้วยกันพี่น้องแล้วก็มีหมาหอนมีเสียงนกฮูกเสียงอะไร
อืม
บ้านก็ไปปลูกใกล้ป่าอีก
อืม
เราก็กลัว กลัวจนแบบว่า ขนลุกหมดเรานึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรได้แล้วก็ภาวนาอยู่ในใจจนถึงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ
ปึ๊บ ความกลัวนี้แบบว่าฝังอยู่ในตัวเองจนโตเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แล้วทำให้เป็นเด็กที่มีความเครียดความกลัวแล้วก็ หวาดระแวงคนแล้วก็ เหมือนมีมีนิสัยที่ว่าใฝ่รู้แล้วก็ทะเยอทะยานเหมือนกันตรงนี้ทำให้
อืมอืม
ทำให้เป็นเด็กที่ดิ้นรนแล้วก็ต่อสู้ทำให้
อืม
เวลาไปอยู่กับคนอื่นก็ ไม่มีความรักให้คนอื่นอย่างแท้จริงเพราะรู้สึกระแวงมีความระแวงเพราะว่าแม้แต่ความรักของพ่อแม่เราตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้จัก
คือว่าเราเองเนี่ยไม่เคยได้สัมผัสถึงความรักของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยผมผมฟังดูแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องของ เอ่อคุณพ่อไม่รู้จักที่จะรู้วิธีนะอาจจะรักนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แสดงออกวิธีเนี่ยเอ่อ เคยรู้สึกยังไงกับกับสถานการณ์แบบนี้บ้างอะฮะ
ค่ะในพูดในฐานะของเด็กคนหนึ่งลูกคนหนึ่งที่เกิดในครอบครัวที่ว่า เห็นพ่อกินเหล้าเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน
อืม
เห็นพ่อแม่ทำร้ายร่างกาย แล้วก็ เมื่อแม่เครียดกับพ่อ แม่ก็มาลงกับลูก แล้วทำให้เด็กที่เกิดในครอบครัวนั้นอ่ะ
ครับ
ไม่รู้จักความรักของพ่อแม่แล้วเด็กเขาโตไปในอนาคตเขาจะ จิตใจเขาจะไม่รู้จักความรักแล้วเขาจะมีปัญหากับสังคม แล้วหนูทำให้หนูเข้าใจว่า ความเจ็บปวดมันเป็นยังไงถูกทิ้งมันเป็นยังไง ตอนเด็กๆอ่ะมันจะจำได้หมดมันเหมือน
อืม
หนามเหมือนเข็มอะไรที่ทิ่มแทงจิตใจเราในช่วงนั้นที่ว่า เราไม่ได้เข้าใจอะไรมากพอไม่ไม่มีวุฒิภาวะมากพอเรา นอนร้องไห้เรา แต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ ให้เรา
มันหดหู่ตลอดเวลาหรือเปล่าฮะหรือว่า
คือ ใช่ค่ะ
และและความความซึมความซึมเศร้าเนี่ยมันมันมันกลายเป็นเป็นจะเรียกว่า อุปนิสัยของเราไปเลยเป็นพฤติกรรมหรือว่าเป็นลักษณะ สร้างบุคลิกของเราขึ้นมาเลยหรือเปล่าอะฮะ
ใช่ครับ พอจิตใจข้างในเรามันป่วยมันไม่สบายมันขาดรัก
อืม
แล้วมันทำมันออกมาทางร่างกายหมดเลยทำให้
ฮะ
เรากลายเป็น คนเจ็บป่วยมีโรคประจำตัว มีอาการไอมีอาการปวดหัวปวดไหล่ปวดตามเนื้อตามตัวอยู่ตลอดแล้วก็กับคนอื่นก็ ไม่ค่อยกล้ายิ้มกล้าคุยไปเล่นเหมือนเหมือนเด็กคนอื่นที่เขาล่าเริงกันนะคะ
เราสังเกตตัวเองว่าเป็นคนลักษณะแบบนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะฮะ
ป สี่
ปสี่ก็รู้สึกแล้วเหรอฮะ
รู้สึกเพราะว่ามันถูกทิ้งแล้วตอนกลางคืนก็นอนไม่ได้เลยตอนกลางวันไปโรงเรียนก็ ก็อดทนกับ ไป ข้าวก็กินไม่ค่อยอิ่มแล้วก็ไปอดทนอยู่ที่โรงเรียนอีก
อืม มีทุนเรียนเข้ามาใช่ไหมครับ
ค่ะคือได้ตั้งแต่อยู่ป หนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าเป็นเด็กสอบได้ที่หนึ่งของห้องแล้ว ครูก็พาไปสอบเอารางวัลตลอดแล้วเรา ทำให้เรามีเงินตรงนี้ที่เราจะได้เรียนมาเรื่อยๆทั้งที่ทางบ้าน
อืม
ก็ไม่ได้ให้เงินไปโรงเรียนเลยค่ะ แล้ว
อืม
อยู่ป สี่ ป ห้าก็ใช้วิธีนี้คือไปสอบแข่งเอารางวัลสมุดปากกาดินสออะไรทำให้เขาเห็นผลงานเรา
ครับผม
แล้วแล้วก็สมัครเป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วยแล้วเราจะได้เงินรางวัลตรงนี้มาใช้ในการที่เราจะเรียนให้จบป หก เพราะว่าพ่อกับแม่ที่ไปทำงานอีกที่หนึ่งก็ไม่ได้ส่งเงินมาให้เราใช้เลยค่ะ
โอ้ ผมขอพูดนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่นี่เป็นความทะเยอทะยานของเด็กคนหนึ่งนะฮะที่ชีวิตเขาลำบากมากๆนะฮะเขาจะทำทุกวิถีทางนะครับที่จะแสวงหาเงินแสวงหา เครื่องใช้อุปกรณ์การเรียนมาเนี่ยเพื่อที่ตัวเองจะได้ศึกษา เราเราสิ่งที่ผมเห็นในตัวของจุฬาเองเนี่ยคุณเนี่ยคุณแบบว่า ตั้งใจที่จะที่จะเรียนสอบก็สอบได้ที่หนึ่งนะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
สังคมเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้เปิดโอกาสให้ให้เข้าที่ควรหรือว่าไม่ได้จากครอบครัวของตัวเอง แล้วแต่ว่า ไปแสวงหาจากที่ไหนมาฮะที่จะสามารถพาตัวเองไปไปได้ถึงขนาดนั้นนะครับ
มันบอกไม่ถูกค่ะแบบว่าจริงๆแล้วพื้นฐานเป็นคนที่จิตใจดีมากค่ะ
แต่ว่าเราเราใฝ่หาที่จะจะเรียนรู้นั่นคือสิ่งที่เรามีแล้วก็เอ่อเห็นบอกว่ามีมีไปเจอบาทหลวงคนหนึ่งคนนั้นเป็นใครนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้รู้จักกับคุณพ่ออัลฟองโซเพราะว่าคุณพ่อขับรถไปหาที่สุรินทร์ค่ะ
บาทหลวงนี่ก็ก็ส่งให้เรียนหรือเปล่าฮะในช่วงนั้น
ค่ะ ก็ อยู่เรียนอยู่สุรินทร์แค่มสองก็ มาเข้ามหนึ่งที่โรงเรียนสันติอโศกค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนในกรุงเทพค่ะ
ครับผม
เป็นโรงเรียนพระพุทธศาสนาของทางสำนักสันติอโศกค่ะ
ครับผมแล้วก็เรียนจนถึงมอะไรฮะ
มสามค่ะ
จนถึงมสาม คราวนี้เนี่ยตอนนั้นรู้จักพระเจ้าหรือยังอะครับ
ยังไม่รู้จักค่ะ แต่ว่ามีบางครั้ง เข้าไปในห้องสมุดก็จะมีความรู้สึก ต้องไปหยิบหนังสือ เรื่องพระเยซูเรื่องนักบุญ มาอ่านอยู่ตลอด
ครับผม
อย่างนักบุญคามิโลอะไรเงี้ยก็อ่านก็จะมีความสะเทือนใจอะไรบ้าง แล้วก็ลืมไปภาษาเด็กอะค่ะ
อืมอืม
ตอนนั้นชีวิตก็ไม่ได้ทุกข์ขนาดนั้นก็แล้วก็เปลี่ยนเรื่องไปอะไรเงี้ยค่ะ
และเห็นว่ามีมีอาการป่วยขึ้นมาในในชีวิตตัวเองอะฮะ
ค่ะ ก็
เกิดจากอะไรครับ
เป็นเป็นคนที่ป่วยมาตั้งแต่เด็กตั้งมีความเครียดตั้งแต่อยู่ที่สุรินทร์แล้วค่ะ แล้วก็ รู้เลยว่าอาการป่วยของเราทั้งหมดนี่มาจากจิตใจของเราที่ถูกทิ้งตั้งแต่เด็กหรือว่าใช้ชีวิตตามยถากรรม
อืม
ทำให้ เกิดความกลัวความวิตกกังวลกินข้าวไม่พอด้วย แล้วก็ไปอยู่กับคนอื่นด้วย ไม่มีความมั่นคงในชีวิตด้วย แล้วแสวงหาที่พึ่ง มันเหมือนละเหเร่ร่อนไปเรื่อยจิตใจก็ไม่มีที่พึ่งทำให้ มันออกอาการมาทางร่างกายทำให้เป็นคนที่เจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลาทั้งเป็นไข้หวัดทั้งปวดหัวทั้งเป็นซีสต์ต้องผ่าตัดที่หน้าอกที่ไหล่
อืม ครับผม
ค่ะ แล้วก็ เคย เหมือนเป็นระบบกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยค่ะ
อืมอันนี้หมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าชีวิตหดหู่ก็หดหู่เครียดก็เครียดถึงถึงได้เป็นในลักษณะแบบนี้นะฮะแล้ว
ค่ะ
จริงๆแล้วนี่มันมันเกิดจากการสะสมขึ้นมาของชีวิตตัวเองหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
คือว่าเราเรารู้สึกว่าเหมือนกับไม่ได้รับความรักของคุณพ่อของคุณแม่หรือเปล่าฮะที่ที่มีอาการเอ่อเครียดมาถึงโตเนี่ยนะฮะ
ก็ก็มีผลด้วยค่ะเพราะว่าหนูคิดว่า ความรัก คือของพ่อแม่คือยาอย่างดีที่จะเยียวยาเด็กๆหรือว่า
อืม
ความรักในครอบครัวเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็น ที่อยู่ในใจของทุกคนหนูว่าถ้าตอนเด็กคนเราขาดจุดนี้จากพ่อแม่ของตัวเองเขาโตไปข้างหน้า
ฮะ
มัน มันทำให้คนคนนั้นมีปัญหาหนูว่าค่ะ
ถ้าถ้าเกิดผมผมจะขอจุฬาเนี่ยให้พูดพูดแทนนะนะฮะ
ค่ะ
เอ่อพูดแทนเด็กๆเนี่ย นะ ในในเรื่องกรณีในเรื่องของความรักนี่นะเอ่อถ้าเกิดเป็นให้จุฬาพูดแทนเด็กเนี่ยจุฬาจะพูดอะไรนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องสิ่งที่ ความที่เด็กต้องการความรักนี่มันมันเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่า บางครั้งเราโตมันเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเราก็ลืมคิดถึงเรื่องนี้ แต่ว่าเอ่อจุฬาเหมือนกับว่าได้ได้มีมีประสบการณ์แล้วก็ขาดขาดความรักนะผมพูดอย่างนี้ถูกไหมฮะท่าน
ค่ะ
นะแล้วแล้วมันทำให้เราเจ็บป่วย
ค่ะ
คราวนี้เนี่ย เราจะมาแก้กันที่ปลายเหตุมันก็ไม่ถูกต้องนะ
ค่ะ
สิ่งที่สิ่งที่เขาจะต้องได้รับเนี่ยก็คือว่าจะต้องได้รับจากคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่เคยรับมาจากปู่ย่าตายายของตนเอง
ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดไปได้
ค่ะ
นะถ้าถ้าถ้าเป็นเด็กที่จะพูดแทน ถ้าจะเป็นคนหนึ่งที่จะพูดแทนเด็กทุกคนเนี่ยจะจะพูดอะไรบ้างครับช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะก็คือในฐานะที่มีประสบการณ์ตรงและประสบการณ์จริงนะคะที่
อืม
คือ จิตใจของของเด็ก ที่ ทุกคนเกิดมานี่ ที่เราได้ยินว่าบริสุทธิ์เหมือนผ้าขาวใช่ไหมคะตอนนั้นเขายังไม่มีอะไรมาแต่งเติมให้เขาเลยเขาเห็นภาพอะไร
ครับผม
ตั้งแต่เล็กๆถ้า
ครับ
พ่อแม่ได้แสดงความรัก ความรักบริสุทธิ์ระดับพระเจ้าให้เขาเห็นเป็นความรัก
ครับ
ที่ ตรงเนี้ย ถ้าลูกได้รับเนี่ย ลูกโตไปลูกจะเป็นคนที่มีจิตใจรักคนอื่น
อยู่กับสังคมได้
จะรู้สึกรู้จักรักมนุษย์
ครับผม
แล้วลูกคนนั้นก็จะรู้จักพระเจ้าด้วย
ฮะครับผม
หรือต่อต่อให้ ไปทำงานที่ไหนไปอยู่ตรงไหนคนคนนั้นจะรู้จักรักคนจะรู้จักรักเพื่อนมนุษย์เพราะเขาได้รับความรักบริสุทธิ์จากพ่อแม่ที่แสดงออกให้เขา
อืม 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 อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะความรักของคุณแพ่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะเป็นเป็นเหมือนกับอัญมณีอันมีค่า แม้ว่า คุณที่เป็นพ่อหรือเป็นแม่เด็กกันนะฮะถึงแม้ว่าเราไม่เคยที่จะเติบโตมาไม่เคยที่จะรับรู้ถึงความรักแต่ว่าพระเจ้าเป็นความรักและเมื่อคุณใฝ่หาความรักแล้วเนี่ยคุณจะได้รับจากพระองค์อย่างแน่นอนและเมื่อเราได้ความรักของพระองค์เราสามารถที่จะให้กับลูกๆได้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการสั่งการสอนแต่ความรักเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใดถ้าเกิดเราสามารถที่จะให้กับลูกได้ ให้กำลังใจลูกอย่าอย่าดุว่าแต่ว่าสอนตีสอนให้ให้รู้เรื่องในระเบียบวินัยสอนด้วยความรักไม่ใช่ด้วยอารมณ์นะฮะเราก็จะได้มีสังคมที่น่าอยู่มากขึ้นเพราะว่าเด็กเหล่านี้ที่โตขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น ผู้ที่น่ารักอยู่ในสังคมและไม่ไม่มีไม่ได้เป็นปัญหาให้กับสังคมอันนี้
ค่ะ
จะรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ย อาการเจ็บป่วยเนี่ยมันมันเลื้อรังไปแค่ไหนอะครับ
จนขนาดว่า กลางคืนนอนไม่ได้แล้วก็มีไข้อยู่ตลอดแล้วก็ มันเหมือนคุมสติไม่ได้แต่ว่า มันแต่ที่เราไม่ถึงขั้น เหมือนคนบ้าหรือคนเสียสติเพราะ จิตใจนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรตลอดเวลาค่ะนึกถึง
อืม
ขอให้คุ้มครองด้วยแต่เราไม่รู้อะไรตอนนั้นแล้ว ป่วยจน คือไม่เป็นผู้เป็นคนนะคะ
เห็นบอกถึงขั้นที่คิดจะดับจิตตัวเองให้ตายเลยครับ
ค่ะก็คือว่าไหนๆก็ทรมานขนาดนี้แล้วก็หลับไปเลยแล้วก็ ใช้วิธีดับจิตหรือว่าหยุดลมหายใจตัวเองแล้วก็ตายไปเลยแล้วตอนเช้าใครมาพบศพก็คงเอาเราไป ทำพิธีอะไรเงี้ยเราคิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม และและอะไรที่หันเหให้จุฬาแบบว่าไม่กระทำเช่นนั้นนะครับ
ก็นึกถึง นึกถึงบาทหลวงนินึกถึง ซิสเตอร์นึกถึงแม่ชีเทเรซาขึ้นมา
ครับผม
แล้วนึกถึง ประโยคบางประโยคที่เราพบในพระคัมภีร์ค่ะแล้ว ทำให้ อธิษฐาน ขอชีวิต ตัวเองขึ้นมาในนามพระเยซู
อืม อืม
ขอให้เป็นขึ้นมาจากตายขอให้พระองค์มาเข้ามากระทำการรักษาลูกเข้ามา ลูกขอเปิดใจเชื่อพระองค์ ขอให้พระองค์เยียวยาลูกด้วยขอให้ ขอให้พระองค์เป็นพ่อเป็นแม่ให้ลูกด้วยขอให้พระองค์ ให้ความรักที่ลูกไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิตเลยว่าความรักของพระบิดาเป็นยังไง
อ่า
ขอให้พระองค์เข้ามาในชีวิตลูกด้วยพระเจ้าค่ะขอให้พระองค์เข้ามาด้วยอธิษฐานอย่างนี้ในห้องอธิษฐานทั้งน้ำตา
อืม จริงๆแล้วเราก็ไม่มีใครที่จะนำเราเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็น่าสนใจอย่างหนึ่งว่า เราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นเป็นเอ่อ
พูด
คนที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้า จริงๆก็ได้ได้ยินเรื่องแต่ว่าไม่ไม่เคยที่จะแสวงหาพระองค์แล้วก็ไม่มีใครนำแสวงหาด้วยตัวของตนเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับหากเราต้องการสิ่งใดนะฮะเราไม่จำเป็นนะฮะที่ที่จะต้องไปวิ่งหาคนนะฮะเพื่อที่จะบอกว่าเออฉันจะอยากรู้จักพระเจ้าแต่ว่า คุณเองเนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องหาพระองค์เพราะว่าถ้อยคำพระเจ้าบอกอยู่แล้วนะฮะบอกว่าให้เราขอแล้วเราจะได้รับให้เราแสวงหาและเราจะได้พบให้เราเคาะประตูเนี่ยและประตูก็จะเปิดให้จุฬาเองนะครับอยู่ในห้องและก็เรียกหาพระองค์ในวันที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะตายแล้วอ่ะแต่เขานึกถึงพระองค์ขึ้นมาแล้วเขาก็เรียกหาพระองค์และอะไรเกิดขึ้นฮะตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ คือ ที่ที่สุดในชีวิตของคนเราคือความตายและความเจ็บปวดใช่ไหมคะแล้ว เมื่อเรายอมรับสุดๆ เมื่อเปิดใจรับสุดๆพระองค์ก็ให้เราสุดๆเหมือนกัน
เอเมนเอเมน
ใช่ครับเราแล้วคืนนั้นหนูสัมผัสได้ถึงการทรงนำของ ของพระเยซูขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าพระองค์ได้มาทำการอัศจรรย์กับชีวิตของเรา
ครับผม
กลายเป็นความปีติกลายเป็นพลังกลายเป็นชีวิตขึ้นมา ปีติจนคิดว่า ลูกเข้าใจแล้วว่าทำไมพระองค์ถึงต้องถูกตรึงบนไม้กางเขนลูกเข้าใจแล้ว พระองค์พระผู้เป็นเจ้าพูดแล้วก็ร้องไห้มัน
อืม
มันมันเป็นพลังแล้ว ความเจ็บปวดในร่างกายนี่ มันแผ่ซ่านเป็นความ ปิติยินดีเป็น
ยินดี โอ้
ค่ะ
คือว่าเหมือนกับเหมือนกับไอ้ความทุกข์ที่มันมันเก็บกดเราเนี่ยตลอดชีวิตของเราอยู่ดีก็หลุดไปเลยอะฮะ
ค่ะ กลายเป็นเหมือนพลังอะไร บริสุทธิ์พลังความรักพลังอะไรเข้ามาแทนที่ความเจ็บปวดไล่ ความทุกข์ทรมานไล่ผีวิญญาณชั่วที่อยู่ในตัวเราออกไปหมดเลย
ฮะ โอ้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า
แล้ว ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเหมือนเป็นคนใหม่เลยค่ะเหมือน เหมือนพระองค์เราก็บอกว่าลูกคิดอะไรหัวใจที่คิดอยู่ขอให้เป็นหัวใจของพระเยซู
ครับผมครับผม
สมองที่ลูกจะใช้อยู่ขอเป็นสมองของพระองค์ที่ว่าขอให้พระองค์นำทางลูกด้วยลูกลูกรู้แล้วว่าพระองค์คือองค์พระผู้เป็นเจ้า
ครับผม
ลูกยอมรับพระองค์แล้วลูกจำนนต่อพระองค์แล้ว
ฮะ
มันเกิดจิตอย่างนี้ขึ้นมาด้วยตัวเองอะค่ะ
แต่นี่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเหรอฮะเห็นบอกว่ารับเชื่อมาปีห้าสี่ครับ
ที่ห้องตัวเองตอนใกล้จะตายแล้วตอนใกล้จะเสียชีวิตค่ะ แล้วรับเชื่อด้วยตัวเองที่ห้องนอนของตัวเอง อธิษฐานขอให้พระองค์เข้ามาในชีวิตของลูกแล้วพระองค์ก็เข้ามา
อ๋อ จริงๆนะฮะท่านผู้ชมนะครับ ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะ เราไม่จำเป็นถ้าเกิดมีพี่เลี้ยงที่ดีดี ถ้าเกิดเราเองไม่รู้จะหันไปหาใคร หันไปหาพระองค์หัวใจของเรานะฮะเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าของหัวใจและความคิด เมื่อเราแสวงหาพระเจ้าพระเจ้าจะตอบเราเสมอและอันนี้เป็นคำพยานที่ที่ผมบอกว่าน่าน่าชื่นชมมากเพราะว่า เราเองเนี่ยเป็นผู้ที่เลือกแล้วก็พระองค์ก็ตอบเราทันที ชีวิตเปลี่ยนมากไหมฮะหลังจากนั้น
ค่ะก็คือ หลายคนที่ เราไม่เคยไปขอโทษเขาไม่เคยยกมือไหว้เขาเราสามารถไปขอโทษเขาไปยกมือไหว้เขา
อืม
หัวใจที่ไม่สามารถรักคนอื่นได้สามารถรักคนอื่นได้
ครับผม
แล้ว สมองที่แบบอ่านหนังสือแล้วจำไม่ค่อยได้แบบ ปวดหัวอยู่ตลอดเวลากลายเป็นโล่งไปเลยแล้วอ่านแค่รอบเดียวก็สามารถไปทำข้อสอบได้ซึ่งแต่ก่อนทำไม่ได้เลยค่ะ
อืม เปลี่ยนโดยสิ้นเชิงเลยทุกอย่าง
ค่ะความเจ็บปวดในร่างกายทุกอย่าง
ครับผม
หายเป็นการอัศจรรย์นะคะ กลายเป็นความปิติชื่นชมยินดีเข้ามาแทนแล้วเรี่ยวแรงมหาศาลกลับเข้ามาแทนที่
เข้าใจ ความกลัวอะไรต่างๆที่เคยมีตั้งแต่เด็กวันนี้ไม่มีอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ พระองค์เข้ามาแทนที่ตรงนั้นให้หมดเลย
เอเมนเอเมนเอเมนขอบคุณพระเจ้านะฮะ ในในพระคัมภีร์เนี่ยนะฮะบอกไว้ว่าเพราะพระเจ้าทรงรักโลกมากจึงมอบบุตรองค์เดียวคือพระเยซูนะของพระองค์เพื่อว่านะครับผู้ใดที่เชื่อในพระเยซู จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์สิ่งที่ผมได้ได้ยินตรงนี้ก็คือว่า เหมือนเราได้ชีวิตใหม่เลย และเป็นชีวิตที่นิรันดร์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมอยากจะให้คุณช่วยแบ่งปันนะฮะให้กับท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่ พระเจ้านำที่คุณจะแบ่งปันตอนนี้นะว่าคืออะไรก็ตามนะขอให้คุณแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็ ช่วงแรกที่รับรับเชื่อเสร็จแล้ว ก็เกิดจิตใจ อย่างหนึ่งขึ้นมากับเรา จนเราอยู่ไม่ได้เรานั่งรถไปแสวงหาโบสถ์ ทุกโบสถ์ที่เราคิดว่าจะไปแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้ว ก็ไปขอไม้กางเขนไปขอรูปพระเยซูแล้วก็
อ่า
รู้สึกว่า เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็จะอธิษฐานถึงพระองค์ตลอดเวลาให้ทรงนำแล้ว
แล้วแล้ว พระองค์ตอบไหม
ตอบรับทุกครั้งค่ะ
โอ้โห
แม้แต่ขออธิษฐานขอพระคัมภีร์พระคัมภีร์หลั่งไหลมาเป็นสิบสิบเล่มเลยค่ะโดยไม่ได้ซื้อค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอโอ้
แล้วก็ อธิษฐานอะไรได้หมดเลยค่ะ ทั้งที่ เราคิดไม่คิดว่าคนอย่างเราจะเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ค่ะทำไมพระองค์ ถึงทรงรักเราได้ขนาดนี้แล้วหนูก็ไปอ่านเจอในพระคัมภีร์บอกว่า พระเยซูรักลูกกำพร้ามากอะไรเงี้ย
ใช่ถูกต้อง
ใช่เราเป็นลูกกำพร้าพระองค์รักเราคิดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
แล้ว หนูได้สัมผัสความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วมันมาลบล้างความเจ็บปวดสมัยเด็กที่หนูได้รับกับครอบครัวได้รับกับ
อืม
จากการใช้ชีวิตก่อนที่จะไม่รู้จักพระองค์พระองค์เข้ามาเยียวยารักษาหัวใจ หนูจนหนูสามารถรักคนอื่นได้จนหนูสามารถ เข้าใจเพื่อนมนุษย์คนอื่นได้
คราวนี้มาถามนิดนึงนะในความรู้สึกของเรานะฮะที่มีกับคุณพ่อคุณแม่ผมทราบนะว่าคุณพ่อคุณแม่เสียไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ความรักที่ที่มีให้เนี่ยยังเราเรามีความโกรธเคืองไหมว่าเออเขาไม่ได้เลี้ยงดูเราอย่างที่ควรหรือว่ามีอะไรอย่างนี้ฝังอยู่บ้างไหมครับ
บางห่วงอารมณ์มีเหมือนกันค่ะแต่ว่าอธิษฐานให้พระองค์
เยียวยาตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ คือมันยังเป็นภาพสัญญาความทรงจำเก่าๆขึ้นมาบ้างในบางครั้งที่นอนอยู่บางครั้งก็ร้องไห้ขึ้นมา ร้องไห้ขึ้นมาเรามีไม้กางเขนเรามีรูปพระเยซูแล้วก็กำรูปพระเยซู ไว้ที่มือข้างหนึ่งแล้วอีกมือข้างหนึ่งก็ถือไม้กางเขนไว้ที่หัวใจตัวเองบอกว่าขอให้ พระองค์ทำงานที่หัวใจลูกด้วย
ครับครับผม
อะไรเงี้ย แล้วมันก็กลายเป็นความปีติ ความแผ่ซ่านที่แบบว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่เราถ่ายทอดให้คนอื่นฟังก็แบบ
เท่าที่ผมฟังอย่างหนึ่งนะก็คือว่า เราเนี่ยนะ เราอาจจะเราอาจจะผิดหวังนะในความรักของมนุษย์
ค่ะ
แต่ว่าในความรักของพระเจ้า ไม่เคยให้เราผิดหวังเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ตั้งแต่รู้จักพระองค์ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตรู้จัก เข้าใจว่า ต้องใช้ชีวิตยังไงต้องรักคนอื่นยังไงแล้วหัวใจของพระเจ้าที่ว่าพระองค์ยอมไปสิ้นพระชนบนไม้กางเขนนี่
ครับผม
เข้าใจเลยว่าทำไมพระองค์ต้อง ยอมสิ้นพระชน แล้วบอกลูกและคนทั้งโลกว่าหยุดทำบาปเถอะ แล้วให้มาเชื่อให้มา รับการทรงนำของพระองค์
เอเมนเอเมน ท่านผู้ชมครับ คุณจุฬาจัดสารนี่นะฮะเป็นเหมือนเด็กกำพร้า เหมือนถูกทอดทิ้งแต่ว่าเมื่อเขาได้แสวงหาพระองค์เขาได้เรียกหาพระองค์เขาได้เคาะประตูหาพระองค์แล้วเนี่ยพระองค์ได้ตอบคำถามตอบคำถามทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตของเขา และนี่ก็เป็นคำตอบให้กับเราทุกคนว่าเมื่อเราหลงหายไปแล้วเมื่อเราถูกทอดทิ้งแล้วผู้ใดล่ะที่จะวิ่งมาหาเราผู้ใดล่ะที่จะอ้าแขนรับเราเข้ามาผู้นั้นคือพระบิดาในสวรรค์เพราะว่าเราเองไม่สามารถที่จะพึ่งในมนุษย์ในในในผู้ที่เป็นบิดาหรือมารดาในเนื้อหนังได้แต่ว่าพระเจ้าไม่เคยที่จะทำให้เราผิดหวังเพราะถ้อยคำพระองค์บอกว่าเราจะไม่ทอดทิ้งหรือลืมเจ้าเลย วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับก็โอกาสหน้าถ้าเกิดได้มีโอกาสที่จะมาแบ่งปันก็ยินดีที่จะ ฟังจากคุณจุฬาอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ พบกับ จี ทู จี ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่มีหูให้เขาได้ยินรายการเราจะนำมาซึ่ง คำพยานความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับคนไทยทั่วๆไปนะครับว่าพระเจ้าได้ทำการงานในชีวิตของเขาและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาอย่างไรพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ สุดยอด <laughs>